ริเวอร์แมนจากอังกฤษจับเพชรติร็อกหรือน้องเพชรวิมลวรรณแชมป์กีตาร์ Champion of the world division winner 2017 ทำเพลง ริเวอร์แมน แมเนจเมนต์ค่ายเพลงเก่าแก่กว่า 30 ปีจากประเทศอังกฤษ ที่เริ่มจากการเป็นผู้จัดคอนเสิร์ต และต่อมาได้มาเป็นผู้จัดการวงดนตรีพาซีโบกว่า 28 ปี โดยมีศิลปินในสังกัดมากมาย ริเวอร์แมนโดยดรเดวิด แมคเกเจอร์ แมคครีน ได้เซ็นสัญญานำน้องเพชรวิมลวรรณสายสถิต หรือเพชรติร็อกแชมป์โลกการบรรเลงกีตาร์ Champion of the world division winner 2017 ให้เป็นศิลปินในค่าย โดยมีมิสเตอร์เชน เอ็ดเวิร์ด โปรดิวเซอร์ที่มีชื่อเสียงร่วมงานด้วย โดยน้องเพชรจะเป็นคนไทยคนแรกของค่าย ที่ได้เข้าร่วมงานกับค่ายเพลงระดับอินเตอร์นี้ค่ะ
วันนี้รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่เซ็นสัญญากับทางค่าย Riverman ค่ะ ซึ่งก็เป็นความใฝ่ฝันของหนูนะคะ ที่อยากจะเป็นศิลปินนะคะ เป็นนักดนตรีระดับโลก ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วที่หนูก้าวขึ้นมาค่ะ เป็นค่ายของต่างประเทศค่ะ ของประเทศอังกฤษค่ะ ใช่ แล้วก็เป็นค่ายที่ดูแลศิลปินที่มีชื่อเสียงมาหลายวงพอสมควรแล้วค่ะ เป็นคนแรก ๆ ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามีพี่เจนีนด้วยค่ะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยคุณพ่อโพสต์หนูลงในเพจใช่ไหมคะ แล้วก็ทางค่ายก็ติดต่อมาค่ะ อันนี้หนูไม่ทราบจริง ๆ เลยค่ะคุณพ่อ อยู่ดีๆ คุณพ่อก็บอกว่านี่มีค่ายติดต่อมานะ แล้วก็ลองไปค้นหาดู ปรากฏว่าก็เป็นค่ายที่ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ ความรู้สึกแรกก็คือดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะเซ็นสัญญาหรือเปล่า เราได้ศึกษาค่ายเขามาแล้ว
อืม
แล้วมีศิลปินที่หนูชอบมากด้วยอยู่ในค่ายนี้ค่ะ
อืมคือใครบอกได้ไหมคะว่าชอบใคร
ใช่ ค่ะ ก็เป็นวงค่ะ เป็นวงที่มีผู้ชาย 4 คนน่าจะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เจ้า
โอ้อยากเป็นแบบ Beyonce ค่ะ ใช่ หนูอยาก
ระดับโลกแบบ worldwide เลย
ใช่ค่ะ หนูชอบ Beyonce มาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นแบบนั้น แล้วหนูก็คิดว่าอาจจะเป็นได้อะค่ะตอนนี้
หนูก็คือหนู
เขาเคยบอกว่าหนูเป็นมือกีตาร์หญิงที่ร้องเพลงไปด้วย แล้วเขาบอกว่าเขาชอบเสน่ห์ในความเป็นหนู อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าชอบในความเป็น Petty Rock ในลุค character แล้วก็ใน character ที่หนูเคยโพสต์ลงไปในยูทูบอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากจะปั้นให้ความฝันหนูไปได้อย่างที่หนูฝันไว้ค่ะ
เออแล้ว
การทำงานอยู่ในไทยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นโชว์หรือว่าเป็นคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องไปต่างประเทศค่ะ ตอนนี้คุยกันไว้ประมาณ
อืม
10 ที่แล้วค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยผลงานออกมาเร็วๆนี้เลยค่ะ ก็แอบกดดันนิดนึงนะคะ แต่ว่าคุณเดวิดเป็นคนที่สบายๆ ไม่ค่อยเคร่งอะไรเลยค่ะ คุณเดวิดน่ารักมาก
ชิลๆเนาะ
ใช่ ตามภาษาฝรั่งก็ชิลมากเลยค่ะ หนูดีใจมากเลย เขาเข้ามาเป็นผู้จัดการเราเฉยๆค่ะ จะรับงานจากต่างประเทศมาให้ แต่ว่าไม่ได้เป็นค่ายที่บังคับเราว่าไม่ให้ไปงานไหนๆๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นแค่ผู้จัดการเฉยๆคอยรับงานจากฝ่ายต่างประเทศเข้ามาค่ะ
อ๋อเหมือนคอยรับงาน ถ้าเป็นในไทยเราก็ยังรับได้เองได้เงี้ยเหรอ
ถ้าเป็นใช่ค่ะ ถ้าเป็นในไทยเรารับเองได้ตลอดเลยค่ะ
อ่ะหนูแบ่งเวลาเรียนยังไงถ้างั้น
เวลาเรียนเหรอคะ หนูก็ ส่วนใหญ่หนูจะเลือกเวลาทำงานค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเย็นวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าวันธรรมดาช่วงเย็นน่ะค่ะได้หมดเลย
อืม
หรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ลาเรียนได้ค่ะ
อ่าฝากอ้อนแบบมีอะไรไหมให้อ้อนฝากเนื้อฝากตัวกับแฟน
ใช่ฝากกับแฟนๆหน่อย
ก็ ค่ะ ก็น้องเพชรขอฝากตัวด้วยนะคะ เพิ่งก้าวเข้าวงการก้าวแรกก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆช่องทางการติดต่อหนูเข้ามาดูอะไรได้
ติดตามหนูได้จากทางไหน
ค่ะ ติดตามหนูได้จากทางเพจ Facebook YouTube ค่ะ ชื่อ Petty Rock ค่ะ